สวัสดีครับ
ไอ้นี่ไว้นี่นะ
วันนี้
ลูกสิงแดง
ลูก สิงห์แดงเลือกให้คุณแบงค์โคกซ่านะครับจากอาจารย์หมูมาเลือกให้นะครับ
โคกซ่านะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เลือกไก่อยู่นะครับ คือเนี่ยวิธีดูไก่อย่างเราเนี้ยครับเขาเป็นลูกสิงแดงเลย แล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบอยู่ตอนนี้ เนี่ยครับมาแล้วก็เลยเลือกปากน้องแบงค์ลักษณะปากยาว แล้วก็น่าจะเป็นไก่ตีเร็วอย่างตัวนี้ก็บัวสวยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ บัวใหญ่นะครับ แล้วก็แข้งแห้งดีนะครับเดี๋ยวไปดูพ่อมันหน่อยนะครับว่าหน้าเหมือนกันไหม
อืมนี่
เนี่ยครับ ให้ดูลายขนที่รอบหน้ามันนี่นะครับขนขนสีไก่เนี่ย
นี่
นี่ครับมานะครับ
อืม
นี่ครับมา นี่ครับดูลายขนที่หน้ามันนะครับเนี่ยพ่อมัน
อ่านี่พ่อกับลูกนะครับ
หงอนเหมือนกันเดียเลยนะครับ เนี่ยแข้งก็เหมือนกันนะครับเนี่ยดู นี่ครับสีสวยเลยตัวเนี้ย เนี่ยสนับตัวนี้ก็เหมือนพ่อแล้วครับ ครับเราไปฝากน้องแบงค์นะครับพกซ่าครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับ